สวัสดีค่ะ สบายดีเด้อมื้อนี้ เป็นมื้อ relax ของ nangnaree กับมิสเตอร์ฮอตเซียโอ้มื้อนี้ปากแดงไปหน่อย พอดีลองลิปใหม่ <laughs> ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน สุมารีนวดแผนไทย search ในเน็ตไม่ค่อยเจอนะคะ ร้านสุมารีอ่ะ เขาจะเป็นแบบเนี่ยค่ะ อ๋อเดี๋ยวกลับกล้องกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเรา search คำว่าร้านนวดแผนไทยร้านสปาแล้วไม่ค่อยจะเจอร้านนี้นะคะ เพราะว่า ส่วนมากเขาจะเป็นลูกค้าประจำแต่ที่ search เจอร้านบนเมืองก็โอเคนะคะ nangnaree ก็ชอบไปนวดร้านนั้นอยู่เหมือนกัน ร้านนี้ ห้องเขาสวย สบาย แล้วก็ คนไม่พลุกพล่านสงบ สบาย พอดีมิสเตอร์ฮอตเซียเขาไปปั่นจักรยานมาค่ะ แล้วเขาก็เมื่อยมาก นี่ค่ะ ค่อยปั่นจักรยานมาแล้วเมื่อยแข้งเมื่อยขามาก nangnaree ก็เลยต้องมาเป็นเพื่อน นี่ ขัดผิว ร้านสุมาลีอยู่ที่ แถวข้างหน้าวัดศรีเกิดจังหวัดเชียงรายนะคะ เข้ามาซอยวัดศรีเกิด ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆข้างๆหมออะไรนะพ่อหมอชวนใช่ไหมคลินิกหมอชวน
จะบอกบุญชวนเที่ยวประเทศลาวครับ
เนี่ยราคา ไงจ๊ะเดินไหวไหมจ๊ะ
ง่วงนอน
ได้ลำดับที่อะไรจ๊ะ
ฮะ
ปั่นจักรยานมา
อ๋อมีแข่งประมาณ7,000 คนแล้วก็
โอ้โหได้ลำดับที่7,000
เขาไม่มีการจัดลำดับว่าได้ที่เท่าไหร่แต่ว่าดูเวลา ผมได้5 ชั่วโมง กว่า
<laughs> เพื่อนตุ่มได้เท่าไหร่เพื่อนตุ่มเจ้า
มันถึง3 ชั่วโมงครึ่ง
โอ้
แข็งแรงอึดมากแล้วก็ ระดับหนึ่งที่ขึ้นถึงยอดเลยก็2 ชั่วโมงเองนะ ปั่นแบบไม่ลงจากรถเลยนะแต่ของเราคือเข็น ดอยอินทนนท์คนพันอึดเข็นอึด
<laughs>
มันเหนื่อยขนาดนี้ขนาดแบบเข็นก็ไม่ไหวฮะนาลี
เหรอ
คือเราจอดพักใช่ไหม5 นาทีจะไปต่อ ไปไม่ได้เหนื่อยเข็นก็ยังเข็นไม่ไหวอ่ะ นี่เลยถือว่าสุดๆเลย
ใช่แล้ว นี่ น้ำอุ่นโอ้น้ำอุ่นจะถ่ายค่อยหน่อย
ไหนไหม เออ
นี่อุ่นสบาย ขอบอกบุญก่อนนะคะทริปทัวร์ไป สร้างกุฏิที่บ้านท่าสวนของ nangnaree ออกแผนการมาแล้ว แล้วมี คนไปร่วมด้วยแล้ว10กว่าคนนะคะ ตอนนี้เหลืออีก10ท่านต้องการอีก10ท่านเท่านั้น
รายละเอียดเดี๋ยว
รายละเอียดเดี๋ยวจะ
เขียน Facebook ให้นะ
ค่ะรายละเอียดจะแจ้งอีกทีตอนนี้ยังไม่ได้ทำรายละเอียดนะคะยังไม่ว่าง เพราะว่า ติดต่อนู่นนี่นั่น ติดต่อเรือติดต่ออะไร
อืม
ทุกๆอย่างหลายๆอย่างอยู่
อืม
คือว่า ท่านละ 9,900 บาทเนี่ย ทุกบาททุกสตางค์ เข้าวัดหมดเลย คือเราต้องการเงินจำนวน 250,000 แล้วเราก็เฉลี่ยมาอยู่ที่25ท่านใช่ไหม
อืม
250,000 ก็รับอยู่ที่25ท่านท่านละ9,900 บาท 200,000 ประมาณ 20-30 คน ก็เลย แต่รายละเอียดเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีค่ะอีก10คนใคร
ถ้าเกิดได้เยอะได้เกิน
อยากไปคอมเมนต์เลย
200,000หรือ300,000ทั้งหมดก็ให้วัดหมดเลย
ให้วัดหมดเลยค่ะ
แล้วเราจะไปร่วมฉลองกันวันที่ช่วงปลายเดือนตุลา20 ตุลาเนาะ
ใช่ค่ะ จะไปตอนเดือนตุลาประมาณ20ตุลาเนาะ
4วัน3 คืนนะรายละเอียดเดี๋ยวที่มี
จะไป
Facebook ให้ แล้วก็ YouTube อีกรอบหนึ่งต่างหากเลยนะ
ตอนนี้บอกคร่าวๆไว้ก่อน
คร่าวๆก่อน ตอนนี้คุยเรื่องนวดดีกว่า ไปปั่นจักรยานที่ดอยอินทนนท์มาครับเมื่อยมากเลยแต่มันนวดอีกรอบ
ปวดขา
ระวังเล็บมันไปเตะประตูมันเจ็บนะ
เจ้า โอ้เจ็บขา
ก็ เรียบร้อยครับล้างเท้าด้วยมะกรูดต่อก่อน
อิ่มเพิ่งไปกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ถ่ายต่อเลย นอนแล้วทีนี้
ง่วงแล้วเหรอ
ป้าชื่ออะไรนะลืมแล้วเนี่ย
ป้าแอมเจ้า
แอบเดี๋ยวช่วยจำชื่อหน่อยนวดดี
จ้าจ้า จำชื่อไม่ได้บอกแล้วมาดูหน้าจำหน้าได้อยู่ นวดไทยก็2 ชั่วโมง500ใช่ไหม
อันนี้ได้ชั่วโมงกึ่ง
ร้านหมดครึ่ง
อ๋อได้ชั่วโมงครึ่ง
โอเคครับ
โอ้ย nangnaree จะติดลมไหมเนี่ยชั่วโมงครึ่ง ของ nangnaree ต้องยอก3 ชั่วโมงค่ะ
เหรอ เนี่ยห้องน้ำก่อนนะห้องน้ำบนเหรอ
ห้องน้ำข้างบนจ้ะ นี่มีเพลงนิ่งนองนิ่งนอง
นี่ก่อนเดี๋ยวจะได้ช่วงไหนจะได้รู้อยู่ที่จะติดนะ อะไรจะได้ครับนี่ดูด้านบน
นี่ก็แต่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 เราไง
อืม
เพลงเบาๆเอ๊ะไม่เป็นไรหรอก
ดูดิ
ขึ้นมา
ห้องนี้ห้องส่วนตัวดีมากเลย
ห้องส่วนตัวแบบมีห้องน้ำ ในตัวเลยนะ ไปดูนะ ใช่ใช่ใช่
ห้องชื่อว่าสามปอน
<laughs> ห้องสามปอย
ห้องนี้ห้องสองเตียง
เนี่ยค่อยก็เคย
แล้วห้องไหนห้องไหน
ไม่ใช่ห้องนี้มีไม่ใช่ห้องนี้ที่มีห้องน้ำ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัว
ที่ห้องใหญ่นี้เลยห้
นี่ค่ะ
องนี้ผมเคยนวดห้อง VIP เนี่ย
มีห้องน้ำเข้าห้องน้ำด้วยเห็นไหมคะ
ดีมากเลย
นี่ดีมากเลยค่ะทีนี้
อันนี้มีห้องน้ำในตัวไหม
ห้อง VIP แต่ราคาเท่ากันนะ
อ๋อไม่มีค่ะแต่ว่าถ้าเป็นห้องนวดไทยแล้วก็ของคุณนวดน้ำมันได้
นวดน้ำมัน
อ๋อห้องผสมกัน
ก็เปลี่ยนในตัวค่ะ
มันต้องเข้าห้องน้ำข้างนอกก่อน
ข้าวคู่ อืม
นี่ครับห้องคู่อย่างนี้เลยครับ
นี่ไง อ๋อห้องคู่
อืม
สวยๆแอร์เย็นแล้วเปิดแอร์
โอเคโอเค เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวนางเลยต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ โอเคค่ะ ชุดแต่วันนี้ไม่ถอดเสื้อเพราะเสื้อข้างในมันบาง
อืม
หนาว
เจ้าได้
เจ้า โอเค
โอเค
พี่จิโร่เอาเน้น
เจ้า
แข้งขาเจ้า
เรียนขา เอาขยับขาไปแล้วนะ
นอน
เพิ่งรู้ว่าข้างบนอีกชั้นก็มีนะพ่อ
ของครูคว่ำเลยนะเจ้า
ฮะ
เพิ่งรู้ข้างบนอีกชั้นก็มีอย่างนี้
มีอีกชั้นหนึ่งเหรออ๋อเหรอ
มีเจ้าข้างบนกับมีชั้นสาม
เหมือนอย่างอี้เลยก็เจ้า
เหมือนค่ะเป็นห้องห้องเดียวก็มีห้องเป็นห้องเป็นห้องก็มี ห้องคู่ก็มีห้องเดียวก็มีแต่จะเยอะกว่าข้างล่างค่ะ
อ๋อเพื่อ คนมาเยอะๆนี่รับได้เนาะ
เจ้าพวกทัวร์นะค่ะ
มีทัวร์มาตัวกับเจ้า
เจ้ามีเจ้า
ที่นี่ทัวร์ก็มานะคะ
เจ้ามีค่ะคนจีนนะเจ้าแต่ว่าก็มาสี่ห้าคน บางทีก็เป็น10ก็เจ้าทัวร์แล้วแต่
รู้แหล่งแล้วเนาะเมื่อก่อน search ไม่เจอเลยนะ
อือฮึ
ไป search อะไรไม่รู้เพิ่งมาเจอ
ในเฟซมีค่ะสุมาลี
สุมาลี มีแล้วก็เจ้า
เฟซเข้าไปแล้ว
แถวหน้าวัดศรีเกิด
เจ้า
หน้าโรงเรียนซอยตรงข้ามหน้าโรงเรียนศรีเกิด หรือพิมพ์มาที่ วัดศรีเกิดไปก็ได้
search คำว่าสุมาลีเลยก็ได้
สุมาลีนวดแผนไทยเนาะ
อืม
ใช่เจ้า
อืม
ใช่ สบายที่นี่เขา เงียบ หรือว่าเรามากลางวันไม่มีคนเลยเงียบ
ก็ว่านะ
ก็มีเรื่อยๆค่ะเจ้า อันนี้ก็อยู่จันทร์บนทุกคนค่ะนวดอยู่ที่
ห้องเขาทำดีสวยอะ
อือฮึ
รู้สึกว่าขาตึงนะคะเนี่ย
ตึงมาก
ขาตึงมากๆเลย
ผมปั่นขึ้นดอยอินทนนท์มาเกือบตาย
เจ้า นี่นะเส้นขาตึงขนาดไหนจ้ะ
โอเคจ้ะเพราะเดี๋ยวทาพิสดารแล้วก็
อือฮึจ้ะ
ถ่ายกัน
คัดกันนะ โอเค
เส้นหน้าแข้ง
เป็นไงโดนไหม
เส้นหน้าแข้งเลย ขนาด เดี๋ยวตอนนวดหลังจะปัญหา
โอ้เส้นทางไหน จะแล้วค่ะ เราไฟก็ชอบ เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวเอาอีกข้างข้างหลังแล้วก็นวดหัวเนาะ จ้ะ ไม่ดัดนะคะ
ดัดค่ะ
ดัดนะ
โอ้ย มันกรุ๊ปเลยนะนี่ สอง โอ้ย ทีนี้ถือว่าได้ใช่ไหม
โอเคขอบคุณค่ะ โอ้ย สบายมันแต่ตอนนวดหลังต่างคนต่างหลักไม่ได้ เรียบร้อย เดี๋ยวลงแพงล่างกันค่ะ กินน้ำชา